เรียนพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนที่รับชมอยู่ที่นี่แล้วก็รับชมอยู่ทางบ้านนะครับก่อนที่ผมจะเข้าสู่เนื้อหาที่ผมเตรียมมานะครับจะใช้เวลาคงไม่เกินสินาทีผมอยากจะใช้เวลานี้ในการสรุปแล้วก็เสริมที่หัวหน้าพักคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนได้พูดเอาไว้อย่างน้อย3ข้อครับข้อที่1ในภาพย่อยนะครับมีเส้นแบ่งระหว่างคดีของพักก้าวไกล กับพรรคอื่นๆที่ถูกยุบมาในอดีตอันนั้นก็คือระเบียบของกกตอเองที่ผ่านเป็นกฎหมายเมื่อกุมภาพันธ์ปี2566ไม่ว่าจะเป็นอนาคตใหม่ไทยรักษาชาติหรือย้อนไปตั้งแต่ไทยรักไทยไม่มีระเบียบข้อบังคับกฎหมายของกกตในการรวบรวมพยานหลักฐานในการยุบพักพักคก้าวไกลเป็นพรรแรก ที่มีกระบวนการนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนี่คือเส้นแบ่งระหว่างสิ่งที่กําลังเกิดขึ้นกับพักเก้าไกลในคดีของเรากับคดีต่างๆที่ผ่านมาอันนี้เป็นสิ่งที่ทําให้เก้าไกลไม่เหมือนพักอื่นที่ถูกยุบในอดีตในภาพย่อยข้อ2ครับในภาพใหญ่ตั้งแต่ปี2549นเกะครับเกือบจะ20ปีที่ผ่านมามีพรรก,การเมืองถูกยุบไปทั้งหมด33พรร มีนักการเมืองถูกตัดสิทธิ์ไปทั้งหมด249คนเป็นอย่างน้อยมีอยู่1นพักที่รอดแล้วก็ถูกยกคำร้องเมื่อปี2553หรือประมาณ14ปีที่แล้วนะครับคดีนั้นถูกยกคำร้องเป็น1ใน34พักนะครับมี34พักที่เข้าสู่คดี33ถูกยุบ1รอด พักนั้นถูกยุบอ่อพักนั้นรอดไม่ถูกยุบและยกคำร้องเพราะกระบวนการยื่นคำร้องไม่ชอบด้วยกฎหมายในทะเบียนตอนนั้นไม่ได้ทำตามสิ่งที่กฎหมายบัญญัติไว้ไม่ได้ให้ความเห็นกับคณะกรรมการในกรณีของพรกเก้าไกลตามที่หัวหน้าพักคุณชัยวัสน์ได้พูดไปแล้วมีเส้นแบ่งคือกระบวนการในการพิจารณายุบพรคที่กกตไม่ได้ทำตามผม ไม่ได้มีโอกาสที่จะได้รับรู้ข้อกล่าวหาไม่ได้มีโอกาสที่จะต่อสู้ไม่ได้มีโอกาสที่จะอธิบายให้กรกะตฟังซึ่งผมคิดว่าเป็นโอกาสที่ผมเสียไปเพราะผมเชื่อเหลือเกินว่าถ้ากรกะตทําตามระเบียบที่ตัวเองออกมาเองเมื่อกุมภาพันธ์2566ผมจะมีโอกาสได้อธิบายให้กรกะตได้เข้าใจได้โอกาสรับทราบแล้วก็ได้อธิบายไปว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ทำกฎแ,แก้กฎหมายเป็นนโยบายนั้นกกตอเองก็เคยยกคำร้องเพราะไม่เคยมีคนมาร้องไปแล้วนะครับรวมถึงพยานหลักฐานหลายชิ้นที่เดือนที่แล้วเรามีโอกาสได้เช็คหลักฐานของทางฝั่งกกตเราก็เห็นว่ามีรูปภาพมีบุคคลที่ไปปรากฏอยู่ในรูปแบบของคดีที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพรรคก้าไกลอย,อยู่ในนั้นเป็นจํานวนมากด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นผมเชื่อเหลือเกินครับว่าถ้า กระบวนการที่เกิดขึ้นในการยุบพักมีเพียงหนึ่งพักที่รอดเพราะความไม่ชอบด้วยกฎหมายความไม่เป็นธรรมของระเบียบการยืน่นการยุบพักของกรกตรทาให้เกิดการยกคําร้องได้ในกรณีของพักเก้าไกลก็รู้สึกว่าเสียโอกาสที่ไม่ได้มีโอกาสชี้แจงกับกกตและกะตกะตก็ไม่ได้ทําตามระเบียบที่ตัวเองตั้งขึ้นมาเมื่อกุมภาพันธ์2566ประเด็นที่3ครับอยากจะขออนุญาต ให้เครดิตกับการอ้างอิงข้อต่อสู้ทั้ง9ข้อที่เราได้ทำมาตอนนี้บุคคลที่หนึ่งที่อยากจะขอขอบพระคุณนะครับก็คือศาสตสราจารย์ดรสุรพลนิติไกรพจน์นะครับที่ในพยานหลักฐานที่เป็นพยานหลักฐานในรูปไม่ได้เป็นรูปแบบของวาจาก็จริงแต่เป็นหลักฐานนเป็นลายลักษณ์อักษรน,นะครับอาจารย์สุรพลได้พูดได้เขียน ลงไปในกระบวนการพิจารณาคดีของสารรัฐธรรมนูญท่านได้อ้างอิงถึงกระบวนการของอสหภาพยุรโรปที่เรียกว่า Venice Commission Venice Commission นี่เป็นหน่วยงานที่ดูแลรับผิดชอบเรียกเกี่ยวกับความยุติธรรมทางรัฐธรรมนูญนะครับหรือเรียกว่า Constitution Justice มีอยู่7ข้อครับเมื่อปี2000มีคนถาม ไปที่ Venice Commission หรือกรรมธิการ Venice ว่าในการที่สารรัฐธรรมนูญจะยุบพักใดพักหนึ่งเนี่ยควรที่จะมีไกด์ไลน์ในการปฏิบัติตามอย่างไรนะครับซึ่งมีทั้งหมดออกมา7ข้อ7ข้อนั้นก็กลายมาเป็นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจตั้งแต่แรกนะครับเข้อนั้นก็กลายมาเป็นส่วนหนึ่งว่าการที่เราจะโดนยุบพักหรือไม่โดนยุบพักนั้นก็ควรที่จะมีบรรทัดฐ,ฐานตามที่ เวนิสคอมมิชชั่นได้อธิบายไว้ใน9ข้อซึ่งทํามาตั้งแต่ปี2000ก็คือเมื่อ24ปีที่แล้วอาจารย์สุรพลท่านก็ได้กรุณาใช้เวนิสคอมมิชชั่นมาเป็นหลักการในการาต่อสู้คดีนะครับว่าสารรัฐธรรมนูญจะยุบไม่ยุบพักอะไรเนี่ยมันต้องมีไกด์ไลน์อย่างไรบ้างตามมาตรฐานยุโรปอ้างอิงที่2ก็ขออ้างอิงไปยังพี่น้องสื่อมวลชนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง The r e p o r t e r s นะครับคือสื่อที่ผมได้มีโอกาสอ่านว่า ท่านตุลาการสารรัฐธรรมนูญก็มีการถแถลงข่าวเมื่อน่าจะสักเดือนที่แล้วว่าจะมีการประชุมสารรัฐธรรมนูญเอเชียที่ประเทศไทยช่วงเดือนกันยายนนะครับแล้วก็ท่านตุลาการท่านก็ได้เชิญ e n i c e Commission หรือกรรมธิการเบนิ e จากยุโรปมาร่วมประชุมในครั้งนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องอขออนุญาตให้เครดิตแล้วก็ขอบพระคุณทั้งอาจารย์ชุรพลแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนที่อธิบายให้ฟังว่า การที่ก่อนที่หัวหน้าชัยธวัฒน์จะมาถแถลงได้แบบนั้นนะมีที่มาที่ไปในการต่อสู้อย่างไรมี legal basis หรือว่าหลักการทางกฎหมายในการต่อสู้อย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปอันนั้นคงเป็นการสรุปแล้วก็เสริมในสิ่งที่คุณชัยธวัฒน์ได้พูดแล้วก็ให้เห็นได้ภาพย่อยนครับในการสู้คดียุพรรคและภาพใหญ่ในการสู้คดียุพรรครวมถึงที่มานะครับในการาใช้หลักในการใช้กฎหมายในการอธิบาย รูปแบบในการต่อสู้คดีของเรานะครับสำหรับสิ่งที่ผมอยากจะสื่อสารกับพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับคือการสรุปสุดท้ายในการถแถลงการปิดคดีการสู้คดียุบพักก็คือพักเก้าไกลเห็นว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนั้นเป็นการนําองค์ประกอบสองประการกล่าวคือ ระบอบประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์มาดำรงอยู่คู่กันกลายเป็นระบอบการเมืองที่โดยหลักการแล้วอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนย่อมได้รับความคุ้มครองจากรัฐขณะเดียวกันก็มีองค์พระมหากษัตริย์เป็นประมุขของรัฐซึ่งมีรูปแบบของรัฐเป็นราชอาณาจากักรโดยพระองค์ ไม่ทรงใช้อำนาจทางการเมืองและการปกครองด้วยพระองค์เองด้วยเหตุนี้องค์พระประมุขของรัฐจึงดำรงความเป็นกลางทางการเมืองมีพระราชฐานะเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนผู้ใดจะละเมิดฟ้องร้องมิได้การประสานสถาบันพระหมหากษัตริย์กับระบอบประชาธิปไตยให้กบกลืนเป็นหนึ่งเดียวกันโดยสามารถรักษาคุณค่าพื้นฐานของทั้งสงององค์ประกอบอย่างสมดุล จึงเป็นโจทย์สำคัญของการทำรองไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขแน่นอนว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขในแต่ละประเทศย่อมมีลักษณะไม่เหมือนกันและไม่ได้มีลักษณะหยุดนิ่งตายตัวการจัดระเบียบสังคมการออกแบบสถาบัานทางการเมืองระบบกฎหมายวัฒนธรรม คุณค่าพื้นฐานในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขของแต่ละประเทศนั้นย่อมเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงไปตามวิวัฒนาการของสังคมความพยายามที่จะทำให้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขมีลักษณะหยุดนิ่งตายตัวพัฒนาเปลี่ยนแปลงไม่ได้ย่อมเป็นอันตรายต่อระบอบการปกครองของเราเพราะจะทำให้สูญเสียความยืดหยุน และความสามารถในการปรับสมดุลใหม่ให้เข้ากับสภาพแวดล้อมและเงื่อนไขทางสังคมที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัยเสียโอกาสที่จะรักษาสิ่งเก่าและเชื่อมประสานกับสิ่งใหม่เพื่อป้องกันไม่ให้ระบอบประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์แปลกแยกต่อกันการปกปักรักษาระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุก จึงไม่สามารถบรรลุได้ด้วยการใช้อำนาจกดปราบไม่ว่าจะเป็นการกดปราบโดยใช้กำลังไม่ว่าจะเป็นการกดปราบในนามของกฎหมายมีแต่ต้องสร้างสมดุลให้ได้สัสดส่วนเหมาะสมต่อยุคสมัยระหว่างระบอบประชาธิปไตยกับสถาบันพระมหากษัตริย์เพื่อให้ระบอบนี้มั่นคงยั่งยืนด้วยความเชื่อมั่นศรัทธาและความยินยอมพร้อมใจของพี่น้องประชาชน ทว่าหลายปีที่ผ่านมาการนำประเด็นเกี่ยวกับความจงรักภักดีมากล่าวหาโจมตีกันในทางการเมืองนำไปสนับสนุนหรือเกี่ยวพันกับการทำรัฐประหารทั้งการทำรัฐประหารโดยกำลังทหารและโดยกฎหมายรวมถึงการแสดงความจงรักภักดีอย่างล้นเกินเพื่ออำพรางการสแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนอย่างช่อชนของคนบางกลุ่มประกอบกับความเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อมทางการเมืองตามยุคสมัย ได้กระตุ้นให้เกิดปฏิกิริยาการเมืองและความรู้สึกนึกคิดแบบใหม่ซึ่งสังคมไทยในอดีตอาจไม่คุ้นเคยแต่แทนที่ผู้มีอำนาจจะตระหนักถึงความผิดพลาดในอดีตและพยายามสแสวงหากุศโลบายด้วยสติปัญญาเพื่อคลี่คลายแรงตึงเครียดในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขของไทยและสร้างฉันทามติใหม่ที่สอดคล้องกับยุคสมัย กลับเลือกที่จะใช้อํานาจกดบังคับประชาชนมากยิ่งขึ้นรวมถึงมีการบังคับใช้ประมวลกฎหมายอาญามาตรา112ในลนักษณะเข้มงวดรุนแรงอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อนสืบเนื่องจากสถานการณ์ดังกล่าวสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรที่เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลเล็งเห็นความจําเป็นที่จะเสนอให้ปรปับปรุงแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา1นึด้วยมีเจตนา ที่จะฟื้นฟูสายสัมพันธ์อันดีระหว่างประชาชนกับสถาบันพระมหากษัตริย์ในยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปสร้างสมดุลใหม่ที่ได้สัสดส่วนระหว่างการคุ้มครองพระเกียรติยศแห่งองค์พระประมุขก,กับการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐานของประชาชนซึ่งจะเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาดุลยภาพและความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยของประเทศไทย ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขจะดำรงอยู่อย่างมั่นคงได้มิใช่การบ่อนทำลายสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นของประชาชนและหลักการคุณค่าพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตยในทางตกกันข้ามการพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขจะต้องอบรับความคิดเห็นที่ดำรงอยู่หลากหลาย ในสังคมอย่างมีภาราดรภาพมีการรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันอันเป็นไปเพื่อประโยชน์สาธารณะและมีความอดทนอดกลั้นในการรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างหลากหลายกระบวนการทางประชาธิปไตยแก้ปัญหาความแตกต่างขัดแย้งในสังคมอย่างมีวุธิภาวะด้วยวิธีการเสริมสร้างประชาธิปไตยที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลางภายใต้ ร่มพระบารมีที่มีองค์พระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนโดยไม่แบ่งแยกจักเป็นการทำรงไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขให้ยืนยงสถาพรสืบไปเยี่ยงนานาอารยะประเทศและนี่คือเจตนาอันแท้จริงของพรรคก้าวไกลขอบคุณครับ